ตอนนี้เราอยู่ที่ป้อมวังใหญ่สภ.ภักดีชุมพล กรณีที่มีประชาชนร้องเรียนไปว่าเคยทำตังหล่น 40,000 ที่นี่นะครับ ตอนนี้เรามาดูสถานที่ให้ว่ามันทำเลมันเหมาะแก่การทำตังหล่นหรือไม่
ใบตองเยอะไงหาหล่นก็หาไม่เจอ
ทำเลมันก็น่าจะให้อยู่นะเนี่ย นี่คือโต๊ะ เอาไว้วางถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยโต๊ะนี้เอาไว้วางถ้วยน้ำจิ้มนะครับ พอใครที่โดนเรียกเสร็จปุ๊บก็จะหยิบถ้วยน้ำจิ้มจากโต๊ะนี้นะ พอหยิบถ้วยน้ำจิ้มเสร็จปุ๊บก็จะมา ฉี่ตรงนี้เห็นไหมบริเวณที่ฉี่มันมืดเห็นไหมครับมันมืด ตอนที่เราล้วงกระจูออกมาฉี่เนี่ยตังมันอาจจะร่วงบริเวณนี้แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้ไง พอเราทำตังร่วงปุ๊บ ตอนขณะที่เราฉี่เห็นไหมเราทำตังร่วงปุ๊บพอเราฉี่เสร็จเขาก็จะให้เราเอาไอ้ถ้วยน้ำจิ้ม เอาถ้วยน้ำจิ้มมาเทใส่ตะกร้านี้นะครับ พอเทใส่ตะกร้านี้เสร็จพอมันเต็มปุ๊บ เขาก็จะไปเทใส่นั่นแล้วก็เผาทำลายเพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันถ้วยน้ำจิ้มเยอะมากนะครับ ถ้วยน้ำจิ้มที่เขาฉี่แต่ประชาชนเรียกประชาชนฉี่แต่ละวันนี้เยอะมากนะ อาจจะทำตังหล่นตอนที่ ถอดกางเกงฉี่ก็ได้เนี่ยบริเวณนี้มันมืดเห็นไหมครับกล้องผมมันปรับแสงให้เฉยๆแต่จริงๆแล้วมันมืดนะ อยากให้ดูภาพเห็น ไหมนี่ดิ จริงๆแล้วมันมืดนะ มันมืดแต่กล้องผมมันปรับแสงให้ อาจจะทำตังล่วงตอนที่ ปลดกางเกงฉี่ แต่เราไม่รู้ตัวนะครับเดี๋ยวถ้าใครทำตังหล่น 40,000 20,000 10,000 นะแจ้งมาที่สมาคมนักรบด่านเถื่อน เดี๋ยวเราจะพาไปแจ้งความนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจณวันเวลาหลังกล่าวตามหาเงินให้นะ ตามนั้นนะขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อและก็ทีมงานเจอกันที่บ้านป๋าเกรียงไกรสวัสดีครับ